อีเปแก้วมันคงไม่เคยทำอะไรแบบนี้ให้เธอเลยละสิ ให้ฉันเดานะ มันคงนอนตัวแข็งทื่อเหมือนศพ เม้มปากหลับตาไม่กล้าส่งเสียงถูกไหม
อย่าพูดถึงเขาให้เสียบรรยากาศเลยนวล
งั้นก็พลิกตัวมาข้างหน้าสิ เดี๋ยวฉันนวดข้างหน้าต่อให้
เปลแต่งงานออกไป ไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง เปลก็ตั้งใจแล้วว่าจะไม่ยุ่งกับทรัพย์สินของคุณแม่อีก และเปลจะไม่มีวันเปลี่ยนความตั้งใจของเปลค่ะ
แต่ว่าเปล
คุณแม่คะ เปลผิดเองแหละค่ะคุณแม่ ที่ตัดสินใจช้าไป ที่ไม่ยืนยันกับเขาตั้งแต่แรก คุณแม่ไม่ต้องไปคุยอะไรกับเขาหรอกค่ะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเราสองคนดีกว่า
มีตรงไหนที่อยากให้นวดให้เป็นพิเศษไหมคะ คุณลูกค้า
มี แต่ไม่ใช่มือได้ไหมล่ะ
ได้ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ
ฮัลโหล
จอมอยู่ไหนคะ เปลกลับบ้านแล้วไม่เจอ
พอดีจอมนอนออฟฟิศ เมื่อคืนกลับมาเคลียร์งาน กว่าจะเสร็จก็ดึกอ่ะ แล้วนี่เปอยู่บ้านแล้วเหรอ
เรามีเรื่องต้องคุยกันนี่คะ จอมอยู่ออฟฟิศใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนี่
อยู่ตรงไหนของออฟฟิศเหรอคะ เปลอยู่ในห้องทำงานจอมค่ะ
อะไรนะ
เธอกำลังซ่อนรักไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบนี้ไม่ให้ ฉันรู้ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้ คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกัน แล้วเธอกลับทำให้ใจลำบาก คิดว่าเธอเก็บรักไว้เพียงแค่ฉันแต่เธอ